โอ้โห สงครามอะไรเนี่ย ทำไมกองทัพใหญ่ทั้งสองฝั่งเลย
ฉันเดาว่า น่าจะเป็นทัพหน้าของพระนเรศวรปะทะกับทัพหงสาวดีแน่ๆเลย
พระนเรศวร หมายถึงพระนเรศวรที่เราเพิ่งเจอมาน่ะหรอ
ใช่ๆนั่นไงนั่นไงที่ทรงช้างอยู่ตรงนั้น
ไหนไหนตรงไหน
หนองสาหร่าย 18 มกราคม พุทธศักราช 2135 รัชกาลสมเด็จพระนเรศวร
ท่านฝ่ากองทัพข้าศึกมาหยุดอยู่ต่อหน้าช้างของพระมหาอุปราชา มีข้าศึกล้อมเต็มไปหมด
พระเจ้าพี่ เราจะยืนช้างในร่มไม้อยู่ใยเล่า เชิญออกมาทำยุทธหัตถีให้เป็นเกียรติยศคงไว้ในแผ่นดินเถิด ภายภาคหน้าต่อไปจะไม่มีพระเจ้าแผ่นดินใดจะกระทำคชยุทธอีกแล้วเช่นเรา
ไป
ช้างของสมเด็จพระนเรศวรเล็กกว่าตั้งเยอะ จะสู้ไหวหรอ
นั่นคือเจ้าพระยาชัยยานุภาพเลยนะ ถึงตัวจะเล็กกว่า แต่ก็สู้ไม่ถอยเลยนะ คอยดูสิ
เย้
เย้เย้เย้ชนะแล้ว
ชนะแล้ว
อืม เมฆพ่อแม่ของหลานส่งขนมนมเนยมาให้เยอะแยะเลยโอ้มีอะไรกันเหรอเด็ก
ปู่ครับพระนเรศวรทรงเท่น่าดูเลยนะครับรบชนะพระมหาอุปราชาทั้งที่ช้างก็ทรงตัวเล็กกว่าแถมยังหลงเข้าไปกลางกองทัพของศัตรูด้วยสุดยอดมากเลยนะครับ
ๆหืม อืม
หนูเพิ่งเล่าให้เมฆฟังนะคะ
โอ้จริงๆแล้วตอนนั้นกองทัพของพระนเรศวรมีจำนวนน้อยกว่าผู้พม่ามาก แล้วไพร่พลเองก็อ่อนแรงเต็มที่แล้วถ้าขืนยืดเยื้อต่อไปคงต้องแพ้แน่ๆดังนั้นพระนเรศวรจึงท้ารบกับพระมหาอุปราชาเพื่อรักษาชีวิตของคนไทยในสนามรบยังไงล่ะ
ฮะ
อย่างนี้นี่เองยังมีอีกหลายตอนใช่ไหมครับผมรู้มาแค่ตอนหลังทักอะไรนะตะวันที่ทรงประกาศเอกราชน่ะ
อ๋อ ก็หลังทักซิโนทกไง
ใช่ใช่กับตอนทำยุทธหัตถีตอนอื่นๆยังไม่ได้ดูตะวันยังไม่ได้เล่าให้ฟังเลยครับปู่
อ๋อถ้าอย่างนั้นเราก็มาดูหนังด้วยกันไหมเด็กๆเริ่มตั้งแต่ทรงพระเยาว์แล้วก็ถูกส่งตัวไปเป็นองค์ประกันที่หงสาแล้วก็นี่ไงเด็กๆปู่มีวิดีโอครบเลยนะดูสิ
โอ้โห สุดยอดไปเลยครับปู่ดีเลยครับ ดูด้วยกันนะตะวัน
ได้สิ ถ้าหนูหนังแบบเนี้ยฉันไม่กลัว
สมเด็จพระนเรศวรมหาราชทรงเป็นกษัตริย์นักรบที่เก่งกาจและกล้าหาญ การตัดสินใจของพระองค์ทำให้อยุธยาเป็นเอกราชอีกครั้ง ปู่สอนบอกว่าเพราะพระองค์อยุธยาเลยแข็งแกร่งแบบนี้อีกนับร้อยปี อยากรู้แล้วสิว่าพรุ่งนี้ปากกาขนนกจะพาไปที่ไหนอีกนะแต่ไม่ต้องพาไปสมัยสมเด็จพระนเรศวรแล้วนะเพราะเดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันจะตื่นแต่เช้ามาดู
โตขึ้นตะวันอยากเป็นทูตค่ะ จะได้ไปหลายๆประเทศ เลยต้องหัดภาษาอังกฤษไว้
Oh, I'm sorry. Please forgive me.
ตอนนี้บ้านเมืองกลับมาสงบสุขได้ก็เพราะพระเอกาทศรสท่านทรงเป็นทั้งอนุชาและสหายศึกรบเคียงบ่าเคียงไหลกับพระนเรศวรต่อสู้จนฟื้นคืนเอกราชมาให้เราได้นะเซ